อัปเดตข่าวตลาดนักเตะล่าสุดกับผมนะครับผมที่รายงานมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับวันนี้มีข่าวใหญ่มากมายนะครับผม โดยเฉพาะประเด็นร้อนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ระเบิดทีมไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้เสียเสื้อเบอร์ 10 ให้กับแมตต์คุนย่าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แมนยูและแรดฟอร์ดนะครับต้องการแยกทางกันโดยแรดฟอร์ดเปิดกว้างและรอข้อเสนอจากบาร์เซโลนานะครับซึ่งเขาอยากไปร่วมทีมมากนะครับแต่ทางด้านบาร์ซ่านะครับจะเอาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทางด้านอาเรฮันโด กานาโชนะครับยืนยันแล้วว่าเขาจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์นะครับและให้ความสำคัญกับการย้ายทีมไปเล่นในพรีเมียร์ลีกครับ ทางด้านแอนโทนีเจดอนซานโชนะครับแล้วก็มาลาเซียนะครับทั้งหมดไม่อยู่ในแผนการนำทีมนะครับ และกำลังมองหาสโมสรใหม่นะครับแอนโทนีมี เบติสนะครับสนใจแต่เงินเดือนเป็นปัญหาครับผมซานโชมียูเวนตุสสนใจนะครับแต่ค่าเหนื่อยก้อนโตเป็นอุปสรรคนะครับ ไปทางด้านดีลของโอซิมเฮนนะครับยังไม่มีความคืบหน้าสำคัญใดๆนะครับระหว่างแมนยูและนาโปลีนะครับแต่อัลฮิลาลจากซาอุนะครับและกาตาสลายนะครับยังคงผลักดันอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญา ยูเวนตุสก็มีการสอบถามเช่นกันนะครับผมส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะครับก็โดนนิโก้วิลเลียมหักหลังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นักเตะนะครับได้ต่อสัญญากับบิลเบาไปจนถึงปี 2035 นู้นเลยนะครับเอาละครับข่าววันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามไว้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมต่อๆไปนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับ